เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับมาเดินทาง ลงจากดอยหลวงเชียงดาวนะครับพีคมากๆครับ จากบ้านระเบียงดาว สู่เมติเอ็ก เส้นทางหฤหันเหมือนกันนะครับ จุดที่อันตรายที่สุดของดอยหลวงเชียงดาวก็คือขาลงนะครับ อุบัติเหตุเกิดบ่อยมากแล้วก็ข่าวออกบ่อยมากนะครับ ใช้เกียร์ต่ำ ให้สัมพันธ์กับความเร็วนะครับ แล้วก็รักษารอบให้เหมาะสม
ใช้เกียร์ต่ำให้สัมพันธ์กับความมัน
ใช่ แล้วก็ถามว่าเหมาะสมยังไงอะไรยังไงก็ใช้ประสบการณ์นะครับ จะมาบอกว่าต้องตรงนี้ต้องเกียร์นั้นเกียร์นี้เท่านั้นมันไม่มีแล้วครับ ตามทักษะตาม skill ตามปริมาณรถนะครับ ตามภูมิอากาศภูมิประเทศ ตาม
อืม
ข้างหน้าท่านคือดอยหลวงเชียงดาวนะครับ สวยนะ
สวย
สวยนะครับ
รีบหนึ่งคันนะครับ
ลงต่อเนื่องเลยนะครับ
วิบหนึ่งคันนะครับวิทาร่า
ทันไม่ทัน
<laughs>
รถไฟหนึ่งคันนะครับ
ครับ
สองคัน อีโก้หนึ่งคัน
โอ้ไปสวยกับพี่โคตรงมุมหัวโค้งพอดี
ฮีโร่ รีโวหนึ่งคันนะครับ
ครับ
โอ้ลงกันอย่างนี้
โอ้
ใช้เกียร์ต่ำช่วยเบรกนะครับ เบรกกดปล่อยกดปล่อยครับ
มัวช่วยไม่ได้นะ เออเออ
ช็อตแรกนี่จะเป็นช็อตที่เบรกแตกหรือเบรก fail กันเยอะที่สุดนะครับ
เออ
แล้วขาลงจะหูอื้อมากที่สุดนะครับ กรุณาเอากระจกลงนิดหน่อย หรือลงตามที่เห็นควรที่ชอบครับ
เออเออ
เหมือนกันเวลาท่านขึ้นเครื่องบินนะครับ เวลาเที่ยวลงท่านจะหูอื้อหูมึนหูมากกว่าขาขึ้นนะครับ มันเป็นเรื่องของออกซิเจน ลงจริงๆนะ <laughs> ไม่มีลงก็คือลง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 ดิ่งเลย
เออลงจริงๆ เป็นเส้นครูได้อีกเส้นอีกแล้ว
เส้นครูเลย ถ้า
ผ่านแล้วนะครับ
ครับ
โอเคครับ ต้องมากลางคืนครับบรรยากาศดีดี
ก็จะเออ
อันนี้ก็จะเป็นได้พัก ประมาณหนึ่งนะครับช่วงสารก็ชันไม่มาก ช่วงนี้คือช่วงเบรกเฟดเบรกแตกนะครับ จะได้พักระยะสักแป๊บหนึ่ง ต่อไปก็จะลงดิ่งเข้าไปอีก จุดลาดยางนะครับลาดยางทั้งหมดเนี่ยจะประมาณ21กิโล เราจะวิ่งอยู่บนเนินสักประมาณ5กิโลมั้งช่วงบ้านระเบียงดาวนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นทางลงเลย แล้วที่น่าอันตรายคือขอบถนนนะครับ ล้อไปโดนนี่แตกนะครับ
เออ
ลงมาต่อเนื่อง
ก็กูอีก เสียงมึงโอ
<laughs> ลงสีลง้สีคำรามใส่กัน
ว้าวเสียงอย่างเงี้ย
ว่า
กำลังจะเคิมได้เวลามันไม่ได้ไหลตลอดเนาะไหลบางช่วงพอช่วงมันไม่ไหลนะพอจะได้นอนกำลังจะร้องว้าวโอ้ย
อ่า <laughs> คำรามคำรามครับ
สิงโตคำราม
ดูคำราม ช่วงนี้จะเป็นช่วงได้พักเบรกนิดหน่อย หกล้อสวนขึ้นไป เขียวชอุ่มจริงตรงไหนมี ต้นไผ่ตรงนั้นคืออุดมสมบูรณ์ป่าต้นน้ำนะครับไผ่มันคือ เขาเรียกว่าจูสูบน้ำบาดาลสำหรับธรรมชาติเลย
ไพเอิล
ชม3024ครับด้านหน้าของเราคือ ทิวแม่ฮ่องสอน
ถือเออเออ
ก็ดูลายทิวได้นะครับถ้าจะทำเวลาอยากจะขับซิ่งซิ่ง
ทิวเอล มันมีแต่สวนมาแต่ไกลเลยเว้ย
ใช่ครับเอากระจกแง้มลงก็จะได้ยินแต่ น่าจะเป็นแต่ทิว
ไม่ได้เข้ามานานเส้นนี้ไม่หมูเว้ย
ไม่หมูเราคอยลองตอนลงนะตอนนี้แค่ได้พักเบรก
อืม
พอช่วงลงนี่มันจะมีเรียบอยู่ตรงนี้แหละครับ
ไม่ธรรมดา
ขนาดเรียบก็ยังโค้ง
กรมทางนะครับ
ตรงทางไม่ใช้รถขับสี่กันนะ
แล้วถ้าฝนตกนะเส้นนี้มันจะฉ่ำเพราะมันป่าต้น้น้ำใช่มันสูง
โอ ยลื่นนะดิ
สนุก โอ้ความ คดเคี้ยว ใช้เกียร์ต่ำช่วยเบรกนะครับเห็นอย่างนี้ก็ยังลงต่อเนื่องอยู่นะ แต่ยังไม่ถึงช่วงชัน
เกียร์ดีอย่างเดียวไม่รอดนะ
เกียร์ดีตายแน่นอนแตกก็เห็นศาลพระภูมิแล้วเนี่ย
นี่
เกียร์ดีทั้งหลาย ฮะ แหวกเสียง
แมว
สุดยอดนะฮะเส้นนี้ ถนนสวยๆมาขับเล่นกินลมกันได้นะ
โอ้
<laughs> มากินลมเส้นนี้นะคิดยังไงฮะ
เตรียมปอดใหญ่ๆหน่อยนะ
ต่อไปนะครับหมดช่วงพักแล้วจะลงต่อเนื่องจนถึงด่านป่าไม้เลยนะครับ ประมาณ5กิโล สุดอะ เสียง engine ก็ยัง
ลองสวนขึ้นไปหนึ่งคันนะครับ
ต่ำลงนะเกียร์ดีไม่รอดนะไหลพรวดเลยแหละ
ไม่ดี ขนาดเกียร์หนึ่งล็อกยัง รอบตีกัน ตลุด หน้าปักพื้นเลยนะครับสังเกตที่คันหน้าได้นะครับ
นี่ซิ่ง
หนึ่งคัน
นี่แม็กขาวขึ้นไป
สองคันสามคันนะครับ อย่ารีบหนึ่งคันนะครับ
นี่
โอ้โหเสียง engine
อ่ะดูดิเฮ้ยขับไททันรุ่นนี้เนี่ยต้องพึงสังวรนะมันเซ็ตมาให้วิ่งดี
ลาก ใช่
อัดเอ engine มันน้อย
engine ก็น้อย
มันจะไหลอย่างเดียวเลยถ้าพวกไม่เล่นเกียร์นะ
ใช่ เหนื่อยครับ คันหน้าเห็นเขาแบบถ้าไม่กดเบรกก็ engine นะครับ
มองคลิปมันเหมือนง่ายเนาะ
ใช่ เดี๋ยวต่อไปจะมีหักด้วยนะลงละจะลงดิ่งละ เดี๋ยวจะลงดิ่งพระสุธาแล้วนะครับช็อตหนึ่งก็ถึงป่าไม้เลย ให้สัญญาณนะครับ
รถไฟหนึ่งคันนะครับ
แคริบเบียนแก แคริบเบียนแก
ไม่เบาไม่เบา ดิ่งพระสุธาจนถึงด่านป่าไม้เลยตอนเนี้ยช็อตเนี้ย
ไม่ธรรมดาวะ
ตามด้วยขึ้นไปสอง
โอ้โหไม่มีจังหวะได้หยุดได้หย่อนนะ
อืมโอ
เสียงเค้รื่องมันเร่งขึ้นเลยเสียงแกรกเกะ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 หกล้อนะครับ
เออ
สัญลักษณ์
ถึงเมืองคองไหมนะ
สุดยอดโอ้ครูเส้นนี้ผมลืมไปนานแล้วเส้นนี้ชั้นครูจริงๆ
มาทีไรมวนทุกทีมวนทุกที
อืม
ถึงด่านป่าไม้เมื่อไหร่คือเรียบเมื่อนั้นอะถ้าไม่เห็นก็แสดงว่ายังไม่สุด
โอ้โห โอ้โห
ติงอะ
โอ้
<laughs> ลงไปปุ๊บกระดานเลยถ้าเบรกแตกก็ไปแตกกันที่ด่าน
โอ้โห
เนี่ยลงมาปุ๊บก็ ลงมาก็ด่านป่าไม้นะครับ
อ๋อถ้าแตกก็แตกตรงเนี้ย
<laughs> แต่แตกก็มาแตกตรงด่านเก็บเงินนี่แหละครับ
ไอ้ยะ โอ้โห สุดยอด
โอเคนะน่าจะได้ไอเดียครับเส้นทางทชชม3024นะครับ
ก็ได้ไอเดีย สี่ เชียงดาวเมืองคอง
เมืองคอ เชียงดาวเมืองคองเมืองของเชียงดาวครับผม
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ